ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มา ซื้อเครป หลังมชนะครับมช มหาลัยเชียงใหม่นะฮะ25 บาทครับ เลือกใส่กี่ไส้ก็ได้ นี่ครับ
แป้งชาเขียว
แป้งชาเขียว
วานิลาอะไร
นี่ของคิงของ สำหรับเค้กผมก็ว่าไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันนะฮะ นานๆนี่กินที น่ากินนะฮะ ขอบหนาขอบหนา เลือกใส่กี่ไส้ก็ได้ เยี่ยมทรงพิซซ่าเนี่ยสุดยอดแล้วแต่ น่าอร่อยน่าเลย นี่ครับ จะเลือกใส่กี่ไส้ก็ตามใจเอาตามใจชอบเลยฮะ จะใส่อะไรก็แล้วแต่ ปูอัด ทูน่า อะไรนะข้าวโพด
ยัง
หมูยอง
จริงอะเบล
เอาเมียกัน
เออ
เรากินเยอะกันนี่ มุด แต่ของผมก็ซื้อแล้วนะเป็น เครป ชาโค เครปดำฮะ เป็นเมนูใหม่นะครับ ไม่เคยกินนะว่ามันจะเป็นยังไง
เอาเป็นแบบพิซซ่าอย่างเงี้ย เอาใส่ไปยัง โอริโอนะ เขาขอ คนเยอะๆแล้วกันเนาะแค่นั้นแหละ ขอนมคนเยอะ
ครับใครมาเชียงใหม่ก็มาหลังมอชอก็มาแวะกินกันได้ครับเปิด ตอนกลางคืนนะฮะ ตอนเย็นตอนกลางคืน อร่อยๆกินอยู่กินอยู่ นี่15 บาทใส่ได้ไส้ ใส่กี่ไส้ก็ได้ เอาแบบตามใจชอบเลย นี่ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ